วิธีโพสต์ให้บ้านขายได้เร็ว เพราะความสวยทำให้เกิดอารมณ์ คนที่เขาอะครับกำลังหาซื้อบ้าน ถ้าคุณนะครับยังหยุดจุดนี้เขาไม่ได้อะครับ คุณก็ยังขายบ้านไม่ได้ เพราะความสวยอะครับทำให้เกิดคนเราเกิดอารมณ์ อารมณ์ที่อยากได้ อารมณ์ที่ว่าเออบ้านมีโครงการสวย อยากจะโทรเข้าไป อารมณ์ในที่เนี้ยครับ นอกจากความสวยของรูปแล้วอะครับ ผมบอกเลยนะครับ มีอีกอย่างเคล็ดลับเลยก็คือว่ารูปนั้นนะครับจะต้องเพิ่มอารมณ์ อารมณ์แบบไหน อารมณ์แบบว่ามีเด็กมีครอบครัวเล่นกันอย่างมีความสุข ตรงเนี้ยครับจะเป็นเคล็ดลับทำให้เขาหยุดดู เขาจะนึกถึงว่าเฮ้ย ถ้าเราอยู่จริงอ่ะเราก็จะมีความสุขแบบนี้ ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นเคล็ดลับทำให้เขาหยุดดูภาพนี้ แล้วก็โทรมาติดต่อเราเข้ามา และเราก็สามารถปิดการขายได้ หรือไม่เขาติดต่อเราเข้ามา เพื่อชมบ้านของเรา ตรงนี้ครับต่อเนื่องไปทำให้เราปิดการขายได้ ตรงนี้ครับคุณคุณลองสังเกตโครงการใหญ่ๆเลยนะครับเขาก็จะมีอยู่สองอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือภาพที่สวย และก็สองคือภาพที่มีอารมณ์ทำให้คนนะครับ คนที่สนใจคนที่เขาจะดูบ้านอยู่แล้วครับเขาก็จะเดินเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาติดต่อโทรเข้ามาสอบถาม ตรงนี้มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดทำให้บ้านเราขายได้ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจ ถ้าใช่กดตามนะครับ